สุขภาพดี วิถีไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ และผมอิทพิชชาญเจือสุวรรณครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับเป็นเรื่องราวดีๆ ชมแล้วมีความสุขครับ คุณผู้ชมสามารถนั่งชมกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับ แล้วก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะครับ ซึ่งในวันนี้ครับเป็นการหยิบยื่นโอกาสให้กับเด็กๆครับ ให้รอดปลอดภัยครับจากการเสียชีวิตที่พบกันอยู่บ่อยๆนะครับ เรื่องราวในวันนี้จะเป็นเรื่องอะไรนะครับ มีที่มาที่ไปครับไปชมเลยครับ จากเหตุการณ์เด็กเล่นน้ำและจมน้ำเสียชีวิตเราจะได้เห็นตามข่าวอยู่บ่อยๆนะครับ ปกติเด็กจะชอบเล่นน้ำอยู่แล้วครับ แต่เผลอแป๊บเดียวจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดครับ และเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้นครับ ซึ่งแม้ว่าเด็กจะว่ายน้ำได้นะครับ กระโดดลงไปช่วยเพื่อนที่กำลังจมน้ำดีไม่ดีเสียชีวิตทั้งคู่ครับ จึงเป็นเรื่องราวในวันนี้ครับที่ผมมายืนอยู่ที่สระว่ายน้ำแห่งนี้กับเพาะกล้าตาโขนน้อยครับ จะเป็นอย่างไรตามผมมาเลยครับ
ข่าวสารด้านสุขภาพ ส่งตรงจากผู้ให้บริการหลัก สู่ประชาชน ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย จังหวัดจันทบุรี ด็อกเตอร์ทีวี วันอังคาร 8:30 น.รายการสุขสาธารณะพฤหัสบดี 8:30 น.รายการสุขภาพดีวิถีไทย เสาร์อาทิตย์ 10:30 น.รายการบอกข่าวเล่าเรื่องสุขภาพ และสาระความรู้ด้านสุขภาพอีกมากมาย โดยสำนักสารนิเทศและประชาสัมพันธ์กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุข สื่อความรู้สู่ประชาชน เพื่อคนไทยสุขภาพดี
ผักสดผลไม้อุดมด้วยวิตามิน แร่ธาตุและสารเคมีจากยาฆ่าแมลง
ผักและผลไม้ที่นี่ปลอดภัย เพราะผ่านการตรวจสอบด้วยชุดทดสอบยาฆ่าแมลง ของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ตรวจสอบง่าย แม่นยำ รู้ผลเร็ว ทุกหน่วยงานและผู้ประกอบการควรใช้ตรวจสอบเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภค
ชุมชนปลอดภัย คนไทยสุขภาพดี ด้วยชุดทดสอบของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
กว่า2 เดือนแล้วที่น้องเอาแต่เศร้าแบบนี้
เขาทำงานไม่ได้มาหลายเดือนแล้ว ดูเงียบขรึม ข้าวปลาก็ไม่กิน
ทุกคนเศร้าและเสียใจได้ แต่ถ้าหากว่ามีอาการมากเกินไปหรือนานเกินไปจนกระทั่งมีผลกระทบต่อการเรียน การทำงาน หรือแม้กระทั่งต่อชีวิตประจำวัน ก็อาจเป็นโรคซึมเศร้าได้นะครับ ใส่ใจคนใกล้ชิดหากพบมีอาการของโรคซึมเศร้า ต้องช่วยให้เขาได้รับการรักษานะครับ
โรคซึมเศร้ารักษาได้ สายด่วนสุขภาพจิต 1323
สุขภาพดี วิถีไทย
ผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่กับเจ้าของสถานที่นะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด่านซ้ายจังหวัดเลยครับนายแพทย์ภักดีสืบนุการสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณหมอครับด่านซ้ายผมยอมรับครับผมมาครั้งแรกนะครับแล้วก็ผมเดินทางไปถ่ายทำรายการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกับชุมชนมาหลายแห่งผมยังไม่เจอครับที่ไหนเนี่ยที่จะมีสระว่ายน้ำในโรงพยาบาลครับมาที่นี่ปุ๊บนะครับ เอ๊ะโรงพยาบาลหรือโรงแรมนะครับซึ่งจริงๆแล้ว มันจำเป็นหรือเปล่าหรือว่าหลายๆคนอาจจะมองว่ามันฟุ่มเฟือยนะคุณหมอ
ครับ เราคิดว่าที่เราทำสระว่ายน้ำขึ้นมานี่นะครับ
ครับ
วัตถุประสงค์ข้อแรกก็คือว่า เนื่องจากว่าที่ด่านซ้ายเราเนี่ยมันอยู่ไกล สถานที่ที่จะฝึกว่ายน้ำนะครับ แล้วเราก็พบว่าเรามีเด็ก
ครับ
ในแต่ละปีเนี่ย จมน้ำเสียชีวิต หรือบางทีก็ถึงไม่ได้จมน้ำแต่ก็ประสบอุบัติเหตุทางน้ำเนี่ยเยอะนะครับ อย่างปีที่แล้วนี่มี3ราย
โอ้โห
แล้วปีก่อนหน้านี้ก็จะมีนะครับเราก็เลยคิดว่า
ครับ
ก็เป็นกระบวนการหนึ่งที่เราอยากจะพัฒนาโรงพยาบาลขึ้นมา ให้เป็นสถานที่ที่จะฝึกว่ายน้ำให้กับเด็กนะครับ
ครับ
แล้วนอกจากว่ายน้ำเป็นแล้วเนี่ยยังรู้จักการช่วยเหลือเด็กจมน้ำด้วยนะครับ
อืม
เนื่องจากว่าในด่านซ้ายเนี่ยมัน ไม่มีโรงแรมหรือว่าไม่มีผู้ประกอบการที่ทำสระว่ายน้ำเลย
ครับ
เราคิดว่าเราคงจะต้องมีสระว่ายน้ำเพื่อจะเป็นต้นแบบให้เขาเผื่อจะมีหน่วยงานไหนหรือว่าท้องถิ่นไหนจะทำแบบนี้ครับ
ครับผมซึ่งเราก็เลยคิดว่าอ้าวทำซะเลย
ครับ
นะครับพิสูจน์กันให้เห็นเลย
ครับ
นะครับว่ามันดีมันจำเป็น
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้มันจำเป็นมันสำคัญ กับใครบ้างครับ
คือกลุ่มเป้าหมายของเราคือเป็นเด็กนะครับ เด็กในช่วงที่เขาจะเริ่มที่จะต้องช่วยเหลือตัวเองได้ ก็คืออนุบาลเนี่ยเราเริ่มเอาเข้ามาสอนแล้วฮะแล้วก็ช่วงประถมศึกษาช่วงชั้นที่1ป.1
ครับผม
ถึงป.3 นะครับป.4 5 6 ก็จะสุดแค่นี้นะครับ
ครับ
เน้นเรื่องเด็กก่อน แล้วก็พิเศษที่ตามมาระยะหลังก็คือเราจะเอาเด็กที่อ้วนพิเศษ
ครับ
เด็กที่น้ำหนักเกิน ซึ่งตรงนี้เราก็พบว่ามีนะครับ
ครับ
เอาเด็กน้ำหนักเกินก็เอามาเข้า กิจกรรมเพื่อให้เขาลดน้ำหนักก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ
ครับผม
เป้าหมายคือเริ่มต้นจากแค่เรื่องเด็กก่อนแต่ความจริงแล้วเนี่ยในสระว่ายน้ำเนี่ยยังมีประโยชน์อีกเยอะถ้าเกิดขนาดสระถ้ามันใหญ่ขึ้นหรือว่ามีพื้นที่ที่มากขึ้นก็ยังทำได้มากกว่านี้ครับ
ครับ ครับผมเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อเราเดินเข้ามาในโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด่านซ้ายแล้วนะครับเดินเข้ามา สระว่ายน้ำด้านหน้านะครับตัวหนังสือที่เขียนเอาไว้นะครับเพาะกล้าตาโขนน้อย ความหมายของตัวหนังสือตรงนี้นี่คืออะไรครับคุณหมอ
ครับ ครับ ที่ด่านซ้ายนี่มีประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขนนะครับแล้วเราก็ใช้คำว่าตาโขนน้อยหมายถึงว่าเป็นสื่อของเยาวชนรุ่นใหม่
ครับ อ๋อ
ครับ
เด็กตัวน้อยๆ
ครับ เพราะเราเชื่อว่าเมืองไหนเนี่ยนะครับที่ให้ความสนใจกับเด็กและอนาคตของเด็กก็แสดงว่าเป็นเมืองที่มีอนาคตเป็นเมืองที่อยากจะเห็นบ้านเมืองที่เป็นคนที่มีคุณภาพอยู่ในเมืองนะครับ ที่ด่านซ้ายเองเนี่ยเราก็เน้นอยู่2อย่างคือเน้นเรื่องเด็กกับเน้นเรื่องผู้สูงอายุนะครับ
ครับผม
ครับก็เลยคิดว่ากิจกรรมเพาะกล้าตาโขนน้อยเนี่ยนอกจากเรื่องสระว่ายน้ำแล้วเนี่ยยังมีอีกหลายๆเรื่องที่เราทำเรื่องเหล่านี้นะครับ
ครับผม
โดยไม่ใช่ทำเฉพาะคนในโรงพยาบาลคนนอกโรงพยาบาลก็จะมาร่วมกับเราก็มีนะครับกิจกรรมมีหลากหลายมากครับ
ครับ ครับผมงบประมาณใช้เท่าไหร่คุณหมอ
ครับ งบประมาณเนี่ยในสระนี้มีมูลค่า1 ล้านบาทครับ
ครับ
คือเราใช้จากเงินเรามีคล้ายๆสหกรณ์ของโรงพยาบาล
ครับ
นะครับแล้วก็เอาเงินที่เป็นผลกำไรของสหกรณ์โรงพยาบาลเนี่ยนะครับสะสมมาในแต่ละปีเอามาทำที่นี่ครับ
ครับ ครับ 1 ล้านบาทไม่ใช่น้อยๆนะครับคุณผู้ชม
ครับ ครับ
แล้วเรามีหลักการไงมีหน่วยงานอะไรเข้ามาช่วยบ้างครับคุณหมอ
ครับคือพวกเราเองจะต้องร่วมบริจาคด้วยครับเพราะเนื่องจากว่า สระเนี่ยมันต้องมีการบำรุงรักษานะครับ
ครับ
ผู้ปกครองเองแล้วก็เราจะมีผู้ใหญ่ใจดีหลายๆคนพอทราบข่าวมาเนี่ยก็รู้เขาก็จะช่วยเรานะครับบางคนก็เป็นเงินก้อนบางคนก็บริจาคเป็นรายเดือนก็มีครับ
อืมครับ ครับผม
นะครับแม้กระทั่งคนสอนว่ายน้ำเองยังต้องบริจาคเงินด้วยเพราะว่าเราอยากจะเห็นตรงนี้นะครับ
ครับผม
ประเด็นที่สำคัญอีกอันนึงคือเรื่องของการมีส่วนร่วมเนี่ยนะครับผมคิดว่าสำคัญครับคือถ้าเกิดเราไปใช้สระของที่เป็นสระของเอกชนใช่ไหมครับเขาก็จะความสัมพันธ์จะไม่มีแต่ของเราจะมีความสัมพันธ์ระหว่างตัวเรากับผู้ปกครองกับชาวบ้านที่เขาเห็นคุณค่า
ครับ ครับผม ครับ
เรื่องนี้เขาก็จะให้เงินเรามาทำครับ
ครับผมก็คือมาช่วยเหลือกันนะครับเพราะว่าสระเนี่ย
ครับ ครับ
ฟังคุณหมอมาคุณหมอบอกมีประโยชน์เยอะนะครับ
ครับ
นอกจากใช้รักษาโรคในโรงพยาบาลแล้วนะครับโรงพยาบาลก็ทำให้เด็กสามารถช่วยเหลือตนเอง
ครับ
ช่วยเหลือเพื่อนเมื่อเกิด
โอ้
อุบัติเหตุหรือสิ่งที่มันไม่อยากจะให้เกิดขึ้นแล้ว
ครับ ครับ
คนทั่วไปนะครับที่อยู่รอบๆโรงพยาบาลนะครับเขาจะมาได้ใช้ไหมครับ
คือตอนนี้เนื่องจากว่าสระที่มีอยู่มันขนาดค่อนข้างเล็ก
ครับ
นะครับแล้วก็เราก็จะเน้นกลุ่มเด็กก่อนแต่เราก็มีความฝันครับเพราะว่าพอเราเริ่มดูแลสระเป็นแล้วก็คนในท้องถิ่นเนี่ยสนใจกับเราด้วยเยอะเราก็มีความฝันว่าถ้าสระมันได้มาตรฐานขึ้นมาหน่อยนึงมีความกว้างแล้วก็มีความยาวอย่างน้อยก็สัก25
ครับ ครับผม อ่า ครับเหมื
เมตรอย่างนี้นะครับ
อนที่ใช้แข่งว่ายน้ำกันเลยล่ะ
ใช่ครับครับแต่เราเป้าหมายก็คงไม่ได้คงว่าจะเอาต้องเด็กไปแข่งว่ายน้ำนะครับแต่อยากให้เด็กได้ช่วยเหลือตัวเองเมื่อเขาต้องไปเล่นน้ำหรือเขาจมน้ำตรงนี้นะครับแต่ถ้าเกิดแน่นอนครับถ้าเกิดกระแสมีคนชอบ
ครับ ครับ ครับ
เราก็จะทำสิ่งเหล่านั้นได้ครับเพราะว่าการว่ายน้ำก็เป็นการออกกำลังกายที่ดีอย่างหนึ่งนะครับแล้วถ้าเกิดมีสถานที่ที่เพียงพอเนี่ยผู้สูงอายุเองก็จะเป็นประโยชน์มากนะครับกับการที่มาใช้สระว่ายน้ำครับ
ครับ อืม ครับ เพราะฉะนั้นทุกเพศทุกวัยครับน้องๆเด็กๆเองนะครับรวมถึงผู้สูงอายุหรือว่าคนไข้ด้วยนะคุณหมอที่บอกว่า
ครับครับ ใช่ครับ
น้องๆที่อาจจะเป็นโรคอ้วน
ใช่ครับ
นะครับก็สามารถใช้มาออกกำลังกายกันได้นะครับได้สุขภาพกันด้วยเอาละมาช่วยเหลือกันนะครับ
ครับ ครับ ครับ
คุณหมอครับตอนนี้ผมเริ่มชักอยากจะเห็นสระว่ายน้ำ
ครับ
ตอนนี้แล้วล่ะครับ
ครับ
ทางด้านไหนครับคุณหมอนี่
ครับนี่ครับใช่ครับครับ
ครับผมเอาละวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด่านซ้ายจังหวัดเลยมากครับคุณหมอภักดีสืบนุการขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวใช่เลยครับเดี๋ยวเราจะพา
เดินเข้าไปทางนี้เลยนะครับ ด้านในมีเจ้าหน้าที่อยู่
มีครับมีเจ้าที่อยู่ครับ
คุณหมอ โอ้โหนี่เปิดประตูรอรับแล้ว
ครับ ครับได้เลยครับ
คุณผู้ชมครับสระว่ายน้ำที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับถึงแม้ว่าจะมีขนาดเล็กครับแต่จิ๋วแต่แจ๋วนะครับคุณภาพนี่คับแก้วเลยนะครับตอนนี้ผมกำลังเห็นพี่ท่านหนึ่งครับเขากำลังเหมือนกับดูแลสระอยู่ทำความสะอาดสระอยู่เราไปพูดคุยกับเขาเลยดีกว่าครับ จริงๆแล้วพี่โดครับหน้าที่พี่โดในการดูแลสระนี้นะครับพี่โดต้องทำอะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลยก็คือดูแลบริเวณรอบๆแล้วก็ดูดเขาเรียกว่าดูดผงที่อยู่ใต้สระเนี่ยนะครับแล้วก็ดูแลสภาพน้ำคือตรวจสอบว่าน้ำของสระเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อืม อืม
ตรวจค่า pH ค่าคลอรีน
ครับ ครับ
นะครับ
สำคัญ
ครับสำคัญฮะเพราะว่าเป็นความสะอาดเป็นคุณภาพของน้ำถ้าเกิดเด็กมาเล่นแล้วเนี่ยถ้าน้ำไม่ดีเนี่ย
ครับ อืม
อาจจะเป็นอันตรายกับเด็กได้ครับ
ครับผมอ่ะส่งผลเรื่องแรกนะครับถ้าเรานึกภาพตามถ้าสมมติน้ำสกปรกอ่ะผิวหนังของน้องๆแหละ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็พี่โดต้องทำแบบนี้ทุกวัน
ครับทุกวันฮะ
โอ้โห
ก็จะ
เสียสละมากครับ
มีผมแล้วก็มีเจ้าหน้าที่คนอื่นๆฮะเปลี่ยนกันมาช่วย
อ๋อสลับ
ครับ
สับเปลี่ยนเวรกันเข้ามา
สับเปลี่ยนกัน ครับแต่ว่าผมเนี่ยจะเป็นหลักๆในการดูแลเรื่องคุณภาพน้ำแล้วก็ดูแลเรื่องการจัดการทั่วไปของสระฮะอย่างเช่นเรื่องความปลอดภัยเรื่องการฝึกสอน
ครับ ครับ อ๋อก็คือพี่โดครับนอกจากที่พี่โดจะต้องทำความสะอาดสระแล้ว
ครับ
ยังจะต้องฝึกสอนน้องๆด้วย
ครับ
เอาละครับเดี๋ยวเราต้องมาพูดคุยกันยาวเลยครับสำหรับงานนี้นะครับพี่โด
ครับได้เลยฮะ
ครับความสะอาดที่พี่โดต้องมาทำทุกวันเป็นกิจวัตรนะครับรวมถึงมีเจ้าหน้าที่คนอื่นๆมาร่วมกันทำด้วยจะต้องทำอะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลยก็คือเปลี่ยนถุงกรองครับจะมีถุงกรองอยู่ที่ตรงนั้นนะครับเปลี่ยนถุงกรองเสร็จเรียบร้อยเราก็จะดูดพื้นสระนะครับ
ถุงกรอง ครับ อืม ครับ
พอดูดพื้นสระก็จะตักพวกแมลงพวกเศษอะไรที่ลอยอยู่บริเวณผิวน้ำเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะทำการตรวจวัดค่า
ครับผม อืม
ของ ค่าความเป็นกรดด่างของน้ำค่าคลอรีน
ครับ มันต้องเท่าไหร่ครับพี่
ค่าความเป็นกรดด่างคือเขาจะมีค่าประมาณสัก 7.2 ถึง 7.4 ครับ
พี่โดไม่ได้ทำความสะอาดสระอย่างเดียวนะครับยังคงสอนน้องๆด้วย คนเดียวหรือเปล่าครับ
หลักๆตอนนี้มีคนเดียวฮะแต่ก่อนมีคนช่วยอยู่แต่ว่าตอนนี้เขาไม่ได้มาช่วยละตอนนี้มีผมคนเดียวฮะที่สอนอยู่
เอาละครับ เนี่ยแหละครับขวัญใจของน้องๆนะครับแต่ว่ามีเคยดุน้องๆบ้างไหมพี่โด
<laughs> ก็ธรรมดาฮะการสอน
ครับ
ปกติครับ
คุยกันนะ
ครับแต่ส่วนใหญ่เป็นเด็กสนุกฮะ
บางทีไม่สนใจ ครับ
ครับหลักสูตรจะสนุก
หลักสูตรตรงนี้มีอะไรบ้างครับพี่โดที่พี่โดสอนครับ
หลักสูตรก็จะเป็นเรื่องของ
ครับ
เขาเรียกว่าเอาชีวิตรอดจากการจมน้ำ
หลักสูตรเอาชีวิตรอดจากการจมน้ำหลักสูตรนี้ระยะเวลาเรียนอะไรเป็นยังไงครับพี่
หลักสูตรหนึ่งนี้ก็จะประมาณ15 ชั่วโมงครับ
15 ชั่วโมง
ครับ15 ชั่วโมงก็รุ่นหนึ่งเนี่ยผมจะรับประมาณ10 คนนะครับหลักสูตรก็จะเนื้อหาก็จะมีเรื่องของรู้จักแหล่งน้ำ
ครับ
ที่อันตรายอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
แล้วก็การลอยตัวขั้นพื้นฐาน
ครับ
นะครับแล้วก็จะเป็นเรื่องของวิธีการช่วยเหลือคนที่จมน้ำ ถ้าเกิดเด็กเขาเจอเหตุการณ์
ครับ
จมน้ำเองหรือว่าต้องไปประสบเหตุเจอคนที่ตกน้ำ
ครับผม
ถ้าเขาจะช่วยเนี่ยเขาจะช่วยยังไงอะไรพวกนี้ครับ
ครับผม ก็คือช่วยตัวเองด้วยแล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยนะครับแล้วค่าใช้จ่ายอะไรยังไงเด็กเข้ามาเรียนฟรีไหมครับ
ช่วย ครับ เด็กเนี่ยเราจะมีค่าใช้จ่ายก็คือเป็นเขาเรียกว่าค่าลงสระ
ครับ
ก็คือครั้งละประมาณ20 บาท ครับสำหรับเด็กนะฮะถ้ารวม15 ชั่วโมงก็ประมาณ300 บาทต่อคน
ครับผม
ครับแต่ว่าค่าสอนอะไรไม่มีฮะ
โอ้โห
ครับ
พี่โดเคยเจอปัญหาอะไรไหมครับเวลา ในการสอนน้องๆ
ก็จะมีบ้างฮะที่เด็กบางคนเขาจะช้ากว่าเพื่อนเราจะมีทั้งเด็กปกติ
ครับ
เด็กอ้วน
<laughs> ครับ
<laughs> เด็กอ้วนเนี่ยก็จะมี
ลอยตัวไม่ได้เลยอย่างงี้
เด็กจริงๆเด็กอ้วนลอยตัวได้ดีกว่าฮะแต่ว่าจะมีปัญหาเรื่องของ
ครับ
น้ำหนักตัวที่เยอะ
ครับ
อย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะช้ากว่าเพื่อน ครับแล้วก็จะมีเด็กที่เขาเรียกว่าเด็ก LD ก็มีคือพัฒนาการช้า
ครับ
นะครับ คือมีหลายหลายแบบฮะทั้งเด็กปกติเด็กอ้วนเด็กพัฒนาการช้า
ครับ เพราะฉะนั้น พี่โดจะต้องใช้ความเข้าใจ
ครับ
นะครับแล้วก็ใช้ความอดทนในการสอนน้องๆ
ครับ
นะครับเมื่อกี้พี่โดบอกมาแล้วนะครับว่าทั้งในเรื่องของการลอยตัว
ครับ
นะครับตีขา
ฮะ
นะครับคือจับโฟมแล้วก็เอาขาตีแบบนี้
จับโฟมด้วย ครับมี
สุดท้ายก็คือการช่วยเหลือเพื่อน
ครับ
พี่โดครับหลักการเอาตัวรอดนะครับเมื่อเกิดเหตุที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นในน้ำมีหลักการอะไรบ้างครับพี่โด
อย่างแรกก็คือเด็กเนี่ยเขาจะต้องรู้สภาพน้ำก่อนครับอย่างสมมติว่าถ้าเกิดเด็กมาใหม่เลยเนี่ยผมก็จะแนะนำเรื่องของ สภาพแหล่งน้ำก่อนนะครับอย่างเช่น
ครับ
น้ำสระอย่างเงี้ยนะครับลึกเท่าไหร่อะไรเงี้ยฮะตรงไหนเป็นจุดลึกตื้นจุดลึกจุดที่ต้องระมัดระวังอันนี้เขาต้องรู้ฮะ
ครับ ครับผม
อันที่สองก็คือเรื่องของ การระมัดระวังในการเข้าใช้สระว่ายน้ำมีกฎระเบียบอะไรบ้างเช่นต้องล้างตัวก่อนนะฮะมาถึงเนี่ย
ครับ ครับผม
ห้ามลงสระโดยที่ ครูยังไม่ให้ลงอะไรพวกนี้นะครับก็จะมีกฎระเบียบห้ามถมน้ำลายอะไรพวกนี้นะครับฉี่ในลงในน้ำ
ครับ ครับ
<laughs> ประมาณนี้นะครับก็เป็นกฎระเบียบทั่วไป
อย่านะครับอย่าฉี่ในน้ำนะครับน้องๆครับ
ครับ
ไม่ว่าจะไม่ใช่เฉพาะสระนี้
ฮะ
สระทั่วๆไปด้วย
ครับหลังจากนั้นก็จะอธิบายให้ผู้ปกครองฮะคือในเงื่อนไขของการมาเรียนเนี่ยจะมีเงื่อนไขคือผู้ปกครองต้องมาด้วยครับ
ครับ อ๋อ
ถ้าผู้ปกครองไม่มาเนี่ยเด็กก็จะไม่ได้ลงสระ
ครับผม
นะครับเพราะว่าเราจะต้องให้ผู้ปกครองเนี่ยดูตลอดว่าเพราะว่าเราไม่มีครูที่แบบมีคนเยอะมากพอที่จะดูแลเด็กได้ทั่วผู้ปกครองต้องช่วยดูด้วยฮะ
ครับผม
ในช่วงระหว่างการฝึกนะครับ
คุณผู้ชมครับอันนี้ต้องบอกว่าเป็นเงื่อนไขที่แปลกมากๆนะครับ ไม่อนุญาตให้ลงสระถ้าไม่มีผู้ปกครองมาด้วยนะครับจะมากับเพื่อนลงโดยพละการไม่ได้
ครับใช่
เอาละครับเดี๋ยวเราไปติดตามการเรียนการสอนดีกว่าครับไปดูพี่โด้ครับขวัญใจของน้องๆครับจะสอนน้องๆเป็นอย่างไรบ้างสนุกสนานขนาดไหนได้ความรู้ด้วยครับติดตามกันครับ ตอนนี้นะครับเราก็เห็นน้องๆเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วพี่โด้ครับอันนี้เราก็จะเริ่มการฝึกเลยสำหรับวันนี้
ครับ ครับ
ครับผมน้องๆก็จะได้เอาตัวรอดได้เมื่อเวลามีเหตุนะครับ
ครับ
น้องๆเหล่านี้นี่คือรุ่นอะไรครับพี่
นี่จะเป็นรุ่นที่ฝึก หลักสูตรเอาชีวิตรอดเพื่อการ จากการจมน้ำครับแล้วก็จะมีรุ่นที่เรียนหมายถึงว่าจบไปแล้วก็มีฮะที่มาฝึกด้วย
ครับ ครับผมก็มีคละกันไปนะครับหลายรุ่นด้วยกันสำหรับวันนี้นะครับหลากหลายอายุด้วย
นะครับ ครับ
นะครับเอาพี่โดเริ่มการฝึกเลยน้องๆต้องมายืนเรียงกันทำอะไรครับตรงนี้
เดี๋ยวเราจะให้น้องๆออกกำลังกายก่อนครับ
ออกกำลังกาย
ยืด เหยียดกล้ามเนื้อก่อน
ตรงนี้
นะครับ
ประโยชน์ของการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ
ก็คือเพื่อไม่ให้บาดเจ็บ
ครับ
นะฮะแล้วก็คือเป็นการวอร์มไปด้วยก่อนจะลงน้ำนะครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นนะครับเหมือนกับการออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาทุกอย่างอย่างผมเตะฟุตบอลเนี่ย
ครับฮะ
ก่อนเตะฟุตบอลนี่ก็ต้อง
วอร์มก่อน
วอร์มก่อนเพื่อไม่ให้เกิดการบาดเจ็บเวลาล้มเวลาโดนสกัดอะไรอย่างนี้ก็เหมือนกันเอาละครับเริ่มวอร์มกันเลยครับน้องๆมา
ครับ เหมือนกันฮะ อ้าวนะครับ มือจับเอวครับ
มือจับเอว
จับเอวไว้อ้าว
ครับผมเดี๋ยวผมวอร์มด้วยมา
ก้มหน้าครับ ห
อ๋อ
นึ่ง สอง
ตรงนี้จะช่วยอะไรครับพี่
นี้บริเวณกล้ามเนื้อต้นคอครับ
ต้นคอนะครับ อะไรนะครับ
หมุนมาข้างหน้าครับหนึ่งสองสาม หมุนไปครับเอาทางซ้ายก่อนหนึ่ง
อ๋อ
หมุนเยอะๆครับสอง สาม
คือทุกส่วนนะครับพี่โดที่ได้ใช้
สี่ ครับ อ้าวต่อไปหัวเข่าครับ หนึ่ง สอง สาม
เฮ้
สี่ ห้า
เฮ้
หก
เริ่มวอร์มแล้วหลังจากนี้น้องๆเขาจะได้ทำอะไรกันต่อครับวอร์มเสร็จแล้ว
ก็จะให้ล้างตัวครับแล้วก็
ล้างตัวเพื่อ
ครับก็
ที่บอกนะอุตส่าห์ทำความสะอาดสระไป เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ก็ให้น้องๆล้างตัว
ครับ
ที่รัก ผมอยากมีคุณครับ
เอาละครับเดี๋ยวไปที่แบบฝึกหัดน้องๆในวันนี้เลยนะครับว่าน้องๆเขาจะทำอะไรกันบ้างหลังจากที่ล้างตัวเสร็จแล้วตอนนี้รอที่จะกระโดดแล้วนี่ใช่ไหมครับพี่โด
ครับ ครับได้นะฮะ ยังฮะเดี๋ยวเราจะเริ่มวอร์มในสระกันก่อนฮะมีอีกครับ
ครับผมอ่ะลุยครับ พี่โดครับท่านี้เรียกว่าท่า
จะเป็นเขาเรียกว่าท่าปลาดาวคว่ำฮะ
ปลาดาวคว่ำ
ครับเราเรียกให้สนุกสนุกครับเป็นท่าเด็กๆเขาจะชอบ
ครับ ครับ
นะฮะ1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20เวลาถ้าเกิดจมน้ำเนี่ยบางทีเขาต้องใช้ท่านี้ในการช่วยในการลอยตัว
โอ้ยบางคนลอยตัวได้จริงๆครับ ครับ พี่โดอันนี้นี่คือน้องๆเขาจะ สมมติว่าเขาจะได้จับอะไรครับขวด
จะให้จับอุปกรณ์ฮะในการเอาตัวรอดเผื่อบางทีก็ตกน้ำแล้วเราอาจจะหาอุปกรณ์บางอย่างที่ง่ายๆจับแล้วพลิกตัวนอนครับ
ครับ ทำไมผมอยากรู้พี่โดทำไมต้องเป็นขวดพวกเนี้ย
คือเป็นอุปกรณ์ที่หาง่ายๆครับบางทีเวลาเข้าไปจุดที่เล่นน้ำเนี่ยอาจจะมีอุปกรณ์นี้ไปกินน้ำเอาไว้ใส่น้ำไปกินด้วยใช่ไหมฮะหรือบางทีซื้อไป
ครับ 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 ครับ
ซึ่งบางครั้งถ้าจะเป็นฉุกเฉินแล้วก็เทน้ำทิ้งแล้วก็
ครับอ๋อสามารถอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยนะครับง่ายๆแบบนี้
ครับ
สามารถทำให้เราลอยน้ำ
ครับใช่ช่วย ในการลอยตัวฮะ
เมื่ออาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็ไม่รู้แหละที่เราไม่ได้คาดคิดมาก่อน
ครับ ครับ
ลอยตัวรอคนอื่นมาช่วย
ครับใช่
นะครับโอ้โหดีมากๆเลยครับ
ครับ คว้าขวดพลิกตัวนอนหงายครับกอดขวดไว้แน่นๆครับ โอเค
อันนี้ก็คือเป็นการช่วยเหลือเพื่อนนะครับคือเพื่อนช่วยเพื่อนเพื่อนอยู่ในน้ำแล้ว
ครับ ครับ
นะครับคนที่อยู่บนฝั่งจะทำอย่างไร
ครับ
นะครับอันนี้เป็นสถานการณ์สมมุตินะครับที่น้องๆก็จะต้องทำตามแบบฝึกหัดที่ครูโดจัดให้
ครับท่าแรกที่เราจะฝึกกันนะครับเป็นการช่วยเหลือระยะใกล้กรณีเพื่อนตกน้ำนะครับที่อยู่ไม่ไกลมากพอที่จะเอื้อมมือถึงนะครับ
เอาล่ะ
เมื่อเราเห็นเพื่อนจมน้ำอยู่นะครับตกน้ำอยู่ครับอย่างแรกที่เราต้องทำก็คือตะโกนดังๆนะครับ
ว่า
ตะโกนยังไงครับ <laughs> ช่วยด้วยมีคนตกน้ำ
<laughs>
ช่วยด้วยมีคนตกน้ำ
ช่วยด้วยมีคนตกน้ำช่วยด้วยมีคนตกน้ำ
ช่วยด้วยมีคนตกน้ำอ้าวมาเลยครับอุปกรณ์มานอนลงไปครับยื่นมือมา ยื่นมือมานะครับพอมาปุ๊บจับปุ๊บจับมือเขาไว้นะครับอย่างนี้พอมาปุ๊บ ให้เขานิ่งๆก่อนนะครับ จับไว้ ขึ้นเองได้ไหม อ้าวมาครับมาบอกเพื่อนว่ายังไงครับ
ทำไมไม่ให้น้องๆเขากระโดดลงไปช่วยเพื่อนเองเลยครับ
ถ้าโดดลงไปเองเนี่ยครับ ถ้าเกิดเราเข้าไปช่วยไม่ถูกวิธีเนี่ยจะทำให้ คนที่ตกน้ำอยู่เนี่ย
ครับ
เขาซึ่งเขาตกใจอยู่แล้วเนี่ยครับเขาแล้วก็เขากลัวตายใช่ไหมครับเขาก็จะกอดคนที่เข้าไปช่วย
อ๋อ
ก็จะทำให้ทั้งคนช่วยเนี่ย กับคนที่ตกน้ำอยู่เนี่ยตายทั้งคู่
เหมือน ดึงลงกันไปเป็นคู่เลย
ใช่ครับเพราะว่าคนตกน้ำนี่แรงมหาศาลเลยครับ
โอ้ ครับผมเพราะว่าเขาจะต้องพยายามเอาตัวรอดนะครับเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
ต้องใจเย็นๆอย่ากระโดดลงไปช่วยเพื่อนเลย
ครับ
นะครับอีกหนึ่งอย่างครับ ทำไมจึงไม่ให้น้องๆใส่แว่นครับ
อ๋อถ้าในสถานการณ์จริงเขาไม่ได้เอาแว่นไปด้วยฮะ
อ๋อ ครับผม
นะครับก็จะต้องฝึกในเรื่องของการลืมตาในน้ำเหมือนกับสถานการณ์จริง
ครับ เป็นยังไงเรียนสนุกไหมครับ ชอบไหม ชอบเราตอนนี้เราถือว่าเราฝึกแล้วเราทำช่วยเหลือตัวเองช่วยเหลือเพื่อนๆเป็นหรือยัง ได้แล้ว ทำได้คิดว่าการมาฝึกแบบนี้ได้อะไรบ้างครับ ได้ช่วยเหลือ ครับ ช่วยเหลือเพื่อนช่วยเหลือตัวเองด้วยมีประโยชน์ สนุกชอบมาเรื่อยๆนะ ก็เจ๋งอ่ะชอบป่ะ ชอบแล้วก็สามารถช่วยเหลือ คนอื่นได้ คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้นะครับผมเห็นผู้ปกครองครับนั่งอยู่นะครับเพื่อดูลูกของเขานะครับทำการฝึกครับแต่ว่าตอนนี้ครับไปกวาดแล้วครับ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขาดีกว่าครับว่าทำไมเขาถึงไปกวาดพื้นแบบนี้ครับ พี่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อหยูครับ
พี่หยูเป็นผู้ปกครองของน้องอะไรครับพี่
ครับ ของน้องฟุกกับน้องกำแพงครับสองคนครับ
อ๋อพาน้องสองคนมาเรียนนะครับวันนี้มาฝึกโอ้เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับการที่โอ้โหโรงพยาบาลเขามีสระว่ายน้ำแบบนี้ให้น้องๆเขาได้ฝึกวิธีการเอาตัวรอด
ครับ อ๋อดีครับเด็กเด็กพอมาฝึกก็ได้ทักษะของการช่วยตัวเอง
ครับ
ในการเวลาจมน้ำแล้วก็ได้ช่วยคนอื่นเวลา
ครับผม
เจอเพื่อนเจออะไรจมน้ำก็ช่วยได้
ครับผมน้องๆเขาสามารถช่วยได้
ครับ ครับ
และการที่พี่มากวาดแบบนี้แหละครับต้องกวาดเป็นประจำหรือเปล่าครับหรือว่าอยู่ๆก็มากวาด
ก็เวลา หมอเขาเปิดสระทางผู้ปกครองก็จะพาเด็กเข้ามา
อืม ครับ
เราเห็นเวลามีเศษใบไม้มีฝุ่นเราก็ช่วยกันกวาดเพราะว่าเวลาลูกหลานเรา
อืม ครับ
มาวอร์มมาออกกำลังกายก็จะ สะดวกสบายขึ้นไม่สกปรกครับ
ครับ
โดยความศรัทธาและหัวใจที่ทุ่มเทของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั้ง 21 แห่งทั่วประเทศ ทำให้เกิดเรื่องราวประทับใจขึ้นมากมาย โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช โรงพยาบาลชุมชนต้นแบบเพื่อคนไทย
คุณผู้ชมครับความสำคัญของการมีสระว่ายน้ำนะครับคุณผู้ชมอย่าไปมองว่ามันฟุ่มเฟือยนะครับหรือมันไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าจะสามารถทำให้น้องๆครับรอดปลอดภัยจากการจมน้ำได้แล้วก็สามารถให้น้องๆครับเอาตัวรอดเมื่อเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรที่ไม่คาดคิดได้นะครับซึ่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด่านซ้ายจังหวัดเลยที่เนี่ยนะครับได้พิสูจน์ทำให้เห็นว่าทำได้ครับเพื่อป้องกันปัญหาการสูญเสียเมื่อเวลาน้องๆนะครับจมน้ำขึ้นอยากจะให้หน่วยงานต่างๆและผู้บริหารนะครับให้ความสำคัญในเรื่องของการสอนให้ว่ายน้ำให้เป็น ว่ายน้ำให้ได้นะครับและในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของสถานที่ด้วยครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับขอบคุณครับนายแพทย์ภักดีสืบนุการครับแล้วก็พี่โดของเราด้วยนะครับคุณครูโดนะครับคุณครูเดชาสายบุญตั้งนะครับน้องๆแล้วก็ผู้ปกครองทุกๆท่านด้วยนะครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้ของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด่านซ้ายนะครับเพราะว่าพวกเรานะครับ1 2 3พวกเราเป็นอะไร เย้ ทุกชีวิตมีค่าร่วมมือหาทางป้องกันทุกปัญหาแก้ได้ณด่านซ้าย